มาเชียงใหม่รอบนี้โดนป้ายยาจากเพื่อนมาเลยจ้าเป็นร้านบรันซ์อาหารเช้าที่บอกเลยว่าดีมาก
เป็น
และที่สำคัญเลยนะ ร้านเนี้ยคนเยอะตลอดเลย พิกัดวันนี้ว่าพรือพามาร้านเช้าเช้าเบรกฟาสต์ที่เชียงใหม่นะพ่อแกเป็นร้านอาหารเช้าที่
เป็น
homey home ใจสุดๆแล้วก็เพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยเขาเปิดเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้น
แล้ว
คือเราชอบ mood and tone ร้านนี้มากคือ homey home ใจแบบสบายตาสุดๆ มาถึงเราก็สามารถสแกนเมนูตรงนี้ได้เลย แก้วแรกที่เราสั่งมาจะเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนนะพ่อแก ราคาแก้วนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทรสชาติโอเคเข้มข้น
รส
และคือเราสั่งแบบหวานน้อยมากอร่อยด้วย ส่วนรายการต่อไปบอกเลยว่าสั่งตอนหิวมาก ส่วนอันนี้จะเป็นปาท่องโก๋เซตใหญ่นะพ่อแกราคา เจ็ดสิบห้า บาท จะมี สาม รสชาติจะมีมันม่วงตัวใบเตยและตัว
ตัว
original เสิร์ฟมาพร้อมสังขยาสองสี รสชาติคือหวานน้อย อันนี้ถูกใจสุดๆ และตัวปาท่องโก๋ของเขาแต่ละตัวพวกแกมันจะมีความหอมของแต่ละไส้ แป้งคือเนื้อแน่นมาก และจะบอกกินคนเดียวเซตใหญ่พอแกมันเยอะมากกินไม่หมดต้องห่อกลับและจานนี้จะเป็นออนเซ spicy อุด้งราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเป็นการกินอาหารเช้าที่บอกเลยว่าแซ่บมากรสชาติจานนี้จะบอกเลยไม่เผ็ดมาก
เป็น รส
อร่อยกลมกล่อมนัวแถมเส้นอุด้งคุณลูกมากำลังดี และปิดท้ายด้วยไส้กรอบเป็นอะไรที่ฟินมาก ตัวนี้น่าจะเป็น signature ของที่ร้านนี้ เช้าเช้า homemade Dutch pancake แต่จะบอกว่าตัวนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยนะในการรอ แต่พอได้มาถึงเราก็ราดน้ำผึ้งเลย ตรงนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะเพราะแกเป็นอะไรที่ยืดอร่อยมาก เอาเป็นว่าใครชอบชีสนะบอกเลยถูกใจเหมือนเราแน่นอนตรงเนี้ย ส่วนด้านในจะเป็นไข่แบบฟูๆอะพวกแก และกินพร้อม Parma ham เป็นอะไรที่โคตรดีเลยอะส่วนตัวนี้จะเป็น house bacon bit ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และแวะมาย้ำกันอีกรอบ ร้านเช้าเช้าเบรกฟาสต์อยู่ที่เชียงใหม่นะพวกแก ร้านนี้จะอยู่ตรงถนนสิริมังคลาจารย์หนึ่ง เข้าซอยมานิดเดียวร้านจะอยู่ซ้ายมือ ร้านน่าจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะพวกแก เป็นร้านบรันซ์อาหารเช้าในเชียงใหม่ที่บอกเลยว่าดีมาก ถ้ามาเชียงใหม่ยังไงร้านนี้ก็ต้องแวะ